สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับการ spoil นิยายวายค่ะ วันนี้กลับมาแต่ว่าพิเศษกว่าเดิม เพราะวันนี้เป็นนิยายวายสัญชาติเกาหลีค่ะ อันยองมาแต่ไกลเลยค่ะ กับนิยายวายเกาหลีเรื่อง Symmetric Error รักนี้ไม่มีตรรกะค่ะ ซึ่งเล่มนี้บอกเลยว่ารอมานานมากเล่ม 3 หลังจากที่ค้างคาไปเมื่อ 2 เล่มนะคะ ในที่สุดเนี่ยเราก็ได้เห็นบทสรุปของเจ้านักวิชาการ คิดเป็นระบบอย่างซังอูกับแจยองพ่อหนุ่มสุดติดแตกกันเสียที ก็ต้องบอกเลยว่าเรื่องนี้พออ่านจบก็ต้องมีแต่คำว่าอึ้งอยู่ในหัวค่ะ แต่ที่อึ้งเนี่ยไม่ใช่แค่เนื้อหานะคะ แต่เป็นตอนพิเศษค่ะ เพราะตอนพิเศษที่ว่าเนี่ยค่ะ บอกเลยว่าก็ปาเข้าไปครึ่งเล่มกันแล้ว แถมยังแซ่บมากอีกด้วยนะคะ ในตอนพิเศษเนี่ย ส่วนอึ้งต่อมาก็คงต้องเป็นเรื่องราวของคนทั้งสองค่ะ ว่าใครจะไปคิดว่าทั้งสองที่มีนิสัยต่างกันอย่างสุดขั้วพอได้มาใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันจริงๆแล้วเนี่ยเขาจะเข้ากันได้ดีรักกันเหนียวแน่น ถึงขั้นที่ว่าใครบางคนยอมคนที่บ้านตีหัวให้แตกตายได้เลย เพื่อให้ได้แต่งงานกัน อุ้ยหลุด spoil ตั้งแต่เริ่มเลย งั้นว่าถ้าใครพร้อมไปฟังเนื้อเรื่องที่ spoil เล็กๆกันแล้ว ก็ไปฟังกันต่อได้เลยค่ะ ในส่วนของเล่ม 3เนี่ยนะคะ ก็จะเป็นเรื่องราวความวุ่นวายในจิตใจของทั้งสองคนล้วนๆเลยค่ะ โดยเฉพาะกับซังอูที่ตัวเขาเองเนี่ยยังนึกไม่ถึงเลยว่าการที่มีแจยองอยู่ในชีวิตเนี่ยจะทำให้ระบบในสมองของเขานั้นทำงานผิดปกติมากกว่าเดิมทำให้เขาเนี่ยนะคะไม่สามารถบังคับให้ตัวเองเลิกคิดถึงแต่แจยองได้เลย โดยเฉพาะเรื่องที่แจยองเนี่ยจะไปเรียนต่อเมืองนอก เรื่องที่ทำให้เขาเนี่ยเจ็บปวดทุกครั้งที่นึกถึง ที่สำคัญอาการของเขาเนี่ยนะคะยังหนักจนไปถึงขั้นที่ว่าเขาเนี่ยมักรู้สึกไม่พอใจเวลาที่ใครต่อใครเนี่ยค่ะมามองแจยอง และไออาการเหล่านี้นี่เองที่ทำให้เขาเนี่ยนึกหนีหน้าแจยองเอาซะดื้อๆเลย เพื่อที่จะจบอาการเหล่านี้เสียพ่อหนุ่มแจยองที่จู่ๆก็โดนเมินใส่ก็ถึงกระเสียศูนย์ไปไม่เป็นเหมือนกันค่ะอะไรวะทั้งๆที่คิดว่าเรื่องราวของเราเนี่ยมันกำลังไปได้ด้วยดีอยู่แล้วเชียวทำไมถึงเป็นแบบนี้ไปได้ แจยองเองเนี่ยเขาก็เลยหัวเสียและโมโหถึงขนาดที่ตัดสินใจโบกมือลาเอาเลยเพราะคุณอยากหนีหน้านักก็หนีไปเลยพี่ เอาล่ะคราวนี้จะเป็นใครที่เสียศูนย์ก่อนถ้าไม่ใช่ซังอูที่สมองเหมือนไม่ประมวลผลขนาดที่นั่งเรียนเนี่ยนะคะเนื้อหาก็ยังไม่เข้าสมองเขาเลย เพราะว่าเนี่ยแจยองอะหายหน้าไปจากชีวิต เขาจึงเลือกไปปรึกษาเพื่อนร่วมห้องทำงานของแจยองด้วยทนอาการนี้ของตัวเองไม่ไหว ว่าเขาควรที่จะจัดการกับปัญหาชีวิตที่มันผิดปกติอย่างนี้อย่างไรดี และคำแนะนำที่เขาได้มานั่นก็ ค่อนข้างที่จะสุดโต่งไปเสียหน่อยค่ะ เพราะเจ้าตัวนั้นดันแนะนำให้เขาเนี่ยไปนั่งเมาแล้วค่อยลากแจยองออกมาพูดกันให้รู้เรื่องนะสิแม้สมองของเขาเนี่ยจะปฏิเสธว่าอย่าเลยแต่เพราะว่ามันเป็นทางเลือกสุดท้ายที่เขายังเหลืออยู่เขาจึงได้ตัดสินใจแต่งตัวหล่อไปนั่งดื่มตามคำแนะนำของเพื่อนสาวค่ะ แต่น่าเสียดายที่มันผิดแผนไปตั้งแต่แรกตั้งแต่เขาเนี่ยแบตหมดเดินเข้าร้านแถมยังเจอผู้ชายที่ไหนก็ไม่รู้มาตามตื้ออีก คืนนั้นเลยทำให้นอกจากที่เขาจะไม่ได้เคลียร์ปัญหาใจกับแจยองแล้วเขายังดูเหมือนว่าจะเป็นคนที่สร้างความร้าวฉานเพิ่มขึ้นไปอีกด้วยนะสิคะแต่เรื่องราวทั้งหมดในคืนนั้นที่เขาคิดว่ามันพังเนี่ยค่ะมันก็เป็นแค่เพียงความคิดของเขาเพียงคนเดียวเพราะสำหรับแจยองแล้วเนี่ยนับตั้งแต่วันที่เขาโกรธและประชดด้วยการหายหน้าหายตาไปเนี่ยนะคะเขาก็รู้ใจตั้งแต่แรกแล้วว่าตัวเขาเองเนี่ยขาดเจ้าเด็กบ้าซังอูเนี่ยไม่ได้เลยเขาจึงหายไปเพื่อเพียงแค่ตั้งหลักให้กับตัวเองแล้วก็ให้เวลากับซังอูด้วยด้วยเขารู้ตัวดีว่าการที่จะมีเด็กที่มีแต่ตะกะคนนี้ในชีวิตเนี่ยเขาจะต้องปรับตัวมากขนาดไหนดังนั้นหลังจากที่ซังอูสอบเสร็จเขาจึงตัดสินใจตั้งใจจะมาบอกรักแล้วก็จีบซังอูอย่างจริงจังอีกครั้ง ซังอูที่ไม่คาดคิดว่าจะโดนเขาหาเลยยิ่งวิ่งหนีเลยค่ะเพราะด้วยกลัวว่าตัวเองเนี่ยจะพังไปมากกว่านี้ถ้าเข้าใกล้กับแจยองแล้วรอให้แจยองเนี่ยจากไปเพื่อเรียนต่อ กว่าที่แจยองจะบอกกับซังอูได้ว่าฉันไม่ไปเรียนแล้วเฟ้ยก็ต้องวิ่งกันจนหอบนั่นแหละค่ะ แล้วก็ไอ้ที่ว่าวิ่งเนี่ยนะคะไม่ใช่เป็นคำเปรียบเปยด้วยวิ่งแบบวิ่งจริงๆวิ่งรอบสนามบอลวิ่งเป็นหนังอินเดียเลยค่ะหลังหนีกันมานานเนี่ยนะคะในที่สุดซังอูก็ยอมเอ่ยปากถึงความรู้สึกของตัวเองเป็นครั้งแรกและยิ่งพอได้ฟังว่าแจยองเองเนี่ยก็รักตัวเองเหมือนกันถึงขนาดเวลาที่ผ่านมาทั้งหมดเนี่ยตัวแจยองเนี่ยพยายามส่งใบสมัครเรียนให้เขาเพื่อให้เขาเนี่ยมีสิทธิ์ไปเรียนต่อด้วยกันเลยนะเขาก็เลยบอกว่าโอเคละวินาทีนี้เขาจะปล่อยวางละเขาจะยอมปล่อยให้แจยองเนี่ยค่ะไปเรียนต่อแล้วจะรออยู่ที่นี่เพราะเขามีหลักยึดเหนี่ยวในจิตใจแล้ว แต่กลับเป็นแจยองที่บอกว่าโนโนจ้ะที่รักที่นั่นจะไม่มีเธอก็ไม่มีฉันเช่นกัน ซังอูที่รับรู้เรื่องราวการตัดสินใจของแจยองแม้จะดีใจอยู่ลึกๆแต่เขาก็ไม่ได้อยากเป็นตัวถ่วงไม่ได้อยากเป็นคนที่ทำให้แจยองเนี่ยนะคะจะต้องทิ้งละอนาคตเพื่อตัวเขา แจยองเมื่อเห็นซังอูเป็นทุกข์ก็บอกว่าไม่ต้องกังวล เพราะฉันเองเนี่ยก็ไปไม่ได้อยู่ดี เพราะว่าใจฉันอยู่ที่นี่อย่าไล่เลย มันไม่มีผลหรอก เขาตัดสินใจแล้วว่าจะหางานทำอยู่ที่เกาหลีเนี่ยแหละ และไม่ต้องห่วงด้วยนะว่าเขาจะไม่มีอนาคต เพราะเกมที่ทำด้วยกันมา2คนเนี่ยตอนนี้มันสำเร็จมีคนร่วมลงทุนแล้วด้วยเว้ย งั้นสบายใจได้ซังอูเลยตัดสินใจแน่วแน่แล้วว่ายังไงในอนาคตเนี่ยนะคะ เขาก็จะต้องไปเรียนต่อกับแจยองให้ได้ เพื่อเติมเต็มความฝันเนี่ยของแจยองให้สำเร็จ เมื่อทั้งสองตกลงใจคบกันแล้ว ก็ถึงตาที่พ่อแม่ของทั้งสองเนี่ยจะต้องรู้แล้วแหละตอนพ่อแม่ของซูยองรู้เนี่ยนะคะ บอกเลยว่าสบายมาก ทั้งสองเนี่ยไม่ว่าจะทำท่าไหนก็ตาม พ่อกับแม่ พูดด้วยเหตุผลเป็นตรรกะเหมือนซังอูเดะเลยค่ะ แต่ฝั่งแจยองเนี่ยนะสิคะที่ยาก แจยองเนี่ยค่ะ เกือบโดนผู้ใหญ่ที่บ้านฟาดตายเลย ดีนะคะ ที่ได้ความเป็นตรรกะมากของซังอูเข้าช่วย เลยทำให้เขาเนี่ยรอดชีวิตมาได้ และก็ในที่สุดได้แต่งงานกันด้วยค่ะ ส่วนจะไปแต่งงานกันที่ไหนยังไง ก็อยู่ในตอนพิเศษเลยค่ะ เพราะว่าตอนนี้นะคะก็จะจบตอนหลักของเรื่องนี้แล้วค่ะ แล้วก็อย่างที่พูดไปตั้งแต่แรกว่าตอนพิเศษนั้นเนี่ยจะเป็นตอนที่ทั้งสองไปใช้ชีวิตอยู่เมืองนอก แล้วก็จะมีตอนแต่งงานรวมถึงตอนแซ่บด้วยค่ะ บอกเลยว่าสำหรับเรื่องรักนี้ไม่มีตรรกะนะคะ เป็นเรื่องที่สนุกและอ่านระหว่างไม่ลงเลยค่ะ ใครที่ชอบสายเกาหลีแล้วก็บอกเลยว่าเรื่องนี้สุขนิยมแท้ๆเลยแหละ แล้วไม่ควรพลาดเลยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องไปแล้ว ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย